ไม่ฟังผมก่อน ครับ ก็ ตัวแนะนำตัวครับผมรัชชัยจากสมาคมคราฟต์เบียร์นะครับ ก็วันนี้มายื่นหนังสือเพื่อสนับสนุนตัว ร่างพรบภาษีสรรพสามิตนะครับเพื่อจะแก้ไขในมาตราที่153นะครับเพื่อสนับสนุนให้ รายย่อยสามารถผลิตสุราได้สะดวกง่ายกว่าเดิมที่มีกฎหมายที่ ค่อนข้างจะยากและเป็นอุปสรรคต่อการขออนุญาตของรายย่อยนะครับ
อนุญาตนะครับกับผมชนินทร์ รุ่งธนเกียรตินะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นตัวแทนของวิปรัฐบาลนะครับร่วมด้วยทางตัวแทนของพรรคภูมิใจไทยเองแล้วก็พรรคเพื่อไทยสสหลายๆท่านนะครับแล้วก็ทางของพรรคประชาชนเองด้วยวันนี้ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับไม่ว่าจะในของพรรคไหนวันนี้ทางเครือข่ายภาคประชาชนก็มายื่นให้กับทุกๆพรรคนะครับสำหรับการพิจารณาแก้พรบภาษีสรรพสามิตในวันนี้ในช่วงบ่ายนะครับก็เอาเป็นว่าทางทุกพรรคของเรานะครับก็ได้รับข้อเสนอแล้วก็จะนำไปพิจารณานะครับหากวันนี้มีการรับหลักการและมีการ ตั้งกรรมาธิการแต่อย่างใดก็จะนำข้อมูลเนื้อหาที่ข้อเสนอนี้เข้าไปพิจารณาในชั้นกรรมาธิการด้วยนะครับก็เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านครับ
ครับก็จริงๆก็ขอบคุณนะทางเพื่อนสมาชิกด้วยพี่น้องในสมาคมแล้วก็จริงๆก็เป็นการพรบสุราก้าวหน้าเนี่ยก็ทำมานานนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็เข้าสภาครั้งที่2นะครับก่อนแพ้ไป2แต้มนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าก็มี เรามาไกลไปก่อนจะแพ้ครับแล้วก็วันนี้ก็หวังว่าทางได้ความร่วมมือจากรัฐบาลแล้วก็ได้ข่าวว่าก็จะรับหลักการเนาะก็ วันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่พี่น้องประชาชนอาจจะกังวลเนี่ยก็เดี๋ยวไปคุยกันในกรรมาธิการอีกครั้งนะครับก็อยากให้พี่น้องติดตาม การ ทำงานของพวกเราเนาะทุกพรรคการเมืองด้วยนะครับแล้วก็ผลการพิจารณาในวันนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปโหวตครับ